สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋า มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ข้าวเหนียวมะม่วงว่าซ่าน พี่น้องจ๋า ข้าวเหนียวบักม่วงน้ำดอกไม้ จักสิหวานหรือบ่หวาน เดี๋ยวยายนางสิมาพาพี่น้องซิมเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มีสี่สีเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวมูนเพิ่น สีเหลืองก็คือเพิ่นบอกว่าเฮ็ดมาจากขมิ้นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า สีม่วงก็ดอกอัญชัน สีเขียวก็เขียวใบเตยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า สีขาวเพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดมาจากกะทิเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มา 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 มากินนำกัน มันสิแซ่บปานใดก็มากินไปพร้อมๆ กันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กะทิก็ราดลงไปแล้วเนาะจ้ะ อันดับแรกเอาสีขาวก่อนเนาะพี่น้องจ๋า สีขาว โอ้ สองไม้สองมือเลย <laughs> เอาสีขาวเดี๋ยวจั่งตามด้วยบักม่วงเนาะจ้ะ หวานอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า หวานอยู่บักม่วง ตอนแรกยายนางย้านมันบ่หวานเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้สีเขียวใบเตยจ้ะ แต่ว่าบักม่วงก็บ่หวานเจี๊ยบคือที่เคยซื้อมาพี่น้องจ๋า เคยซื้อมากับขาประจำนะ โอ้โห หวานคักหวานแน่พี่น้องเอ้ย อันนี้สีม่วงอัญชันเนาะจ้ะ เอาทางนี้เนาะจ้ะ เพราะว่ามันคนละหน่วย ทางพี้สิหวานกว่าจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันฉ่ำกว่ากันเนาะ อ้าว สีเหลืองขมิ้นว่าซ่านพี่น้องจ๋า เพิ่นก็เข้าใจสรรหามาเฮ็ดให้เฮากินเนาะจ้ะ มันสิมีลูกหนึ่งหวานฉ่ำ มันสิฉ่ำนะพี่น้องจ๋า อีกลูกหนึ่งเนื้อมันยังแข็งอยู่ มันก็เลยบ่หวานแฮงเนาะจ้ะ อันนี้เอาสีขาวเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว อยู่ในประเทศ อยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มากินข้าวเหนียวบักม่วงกับยายนางเด้อจ้ะ เลือกกินแต่ตอนมันฉ่ำๆ เอาสีม่วงอัญชันว่าซ่าน ข้าวเหนียวมูนยายนางซื้อมาเนี่ย เคิ่งกิโลพี่น้องจ๋า ยายนางกินบ่เบิดแน่นอน ได้หลายคัก เอาแบบผสมหลายๆ สีเบิ่งพี่น้องจ๋า ผสมสี่สีเลยจ้ะ อัญชันใบเตยจ้ะ คันไผกินข้าวเหนียวมูนนี่เบิดเคิ่งกิโลก็ว่าเก่งหลายเติบพี่น้องจ๋า มันได้หลายหลาย เพิ่นเฮ็ดเป็นสีๆ หน้าตามันก็เป็นตาแซ่บเป็นตากินเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ไหวแล้วพี่น้องจ๋า อิ่มคัก ยายนางก็ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า พาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเหนียวบักม่วง ก็แซ่บอยู่ ก็บ่แซ่บหลาย บ่แซ่บคือเฮากินอาหารคาวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ยายนางก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เดินทางไปไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ถูกรางวัลที่ 1 สู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะ แล้วก็ยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ยายนางแหน่เด้อจ้ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ